สวัสดีครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องสองสตูดิโอกันอีกครั้งนะครับและหนังที่ผมจะมาสปอยในวันนี้ก็คือเรื่องฝ่ามหันตภัยดาวมฤตยูเรื่องราวของทีมนักสำรวจที่ต้องไปเจอกับบางสิ่งที่ไม่คาดคิดบนดาวอังคารครับก็ถ้าพร้อมกันแล้วมาเริ่มกันได้เลย ตัวหนังเปิดเรื่องมาด้วยกลุ่มคนที่กำลังจัดงานฉลองเพื่อเป็นการเลี้ยงส่งสำหรับคนที่กำลังจะไปสำรวจดาวอังคารในวันพรุ่งนี้ครับซึ่งคนที่จะไปก็จะมีวูดดี้ที่กำลังปิ้งบาร์บีคิวอยู่แล้วก็จะมีแฟนของเขาไปด้วยนะครับเธอมีชื่อว่าเทอรี่ส่วนอีกคนชายผิวสีคนนี้เขามีชื่อว่าลุคและคนสุดท้ายคือชายที่ขับรถมาคนนี้เขามีชื่อว่าจิมครับ แล้วจากนั้นตัวหนังก็ได้ตัดไปที่ดาวอังคารเลยครับพวกเขาได้มายังดาวอังคารเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วในระหว่างที่พวกเขากำลังทำการสำรวจอยู่หุ่นยนต์สำรวจของพวกเขาก็ได้ไปเจอกับความผิดปกติบางอย่างพวกเขาก็เลยได้อัดวิดีโอและส่งข้อมูลทั้งหมดที่มีในตอนนี้ส่งไปยังสถานีอวกาศซึ่งที่สถานีก็จะมีจิมที่คอยรับเรื่องและคอยให้ความช่วยเหลือพวกเขาอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับแล้วทีมของลุคก็ได้เดินทางไปยังพิกัดที่หุ่นยนต์ได้ส่งมาให้แล้วพอไปถึงที่นั่นพวกเขาก็ได้ยินแต่เสียงประหลาดซึ่งพวกเขาไม่สามารถบอกได้ว่ามันคือเสียงอะไรกันแน่ แล้วพวกเขาก็ได้ลองทำการสแกนภูเขาที่อยู่ตรงหน้าและเรดาร์ก็ตรวจพบว่าข้างในภูเขาลูกนี้มันมีโลหะบางอย่างซ่อนอยู่แต่แล้วอยู่ๆเรดาร์ของพวกเขาก็ดับไปเฉยๆต่อหน้าภูเขาลูกนั้น แล้วอยู่ๆภูเขาลูกนี้ก็ได้กลายเป็นพายุขนาดใหญ่ที่รุนแรงมากแล้วมันก็ดูเหมือนจะไม่ใช่พายุธรรมดาด้วยนะครับมันก็ดูเป็นพายุลูกหนึ่งแต่มันก็เหมือนจะเป็นอสุรกายยักษ์ด้วย แล้วเพื่อนคนหนึ่งในทีมก็โดนหินกระแทกเข้าที่หน้าอย่างแรงจนเขาได้ตายไปในทันทีเลยแล้วต่อมาอีกสองคนในทีมก็โดนพายุดูดเข้าไปใจกลางของมันแล้วแรงกระชากที่มหาศาลก็ได้ฉีกร่างของลูกทีมสองคนนี้ขาดออกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยและตายไปในทันทีเหมือนกัน แล้วจากนั้นพายุก็สงบลงภูเขาลูกนั้นก็สลายหายไปจนหมดเลยครับแล้วสิ่งที่ปรากฏขึ้นมาแทนก็คือรูปปั้นใบหน้าขนาดใหญ่ที่เหมือนใบหน้าของคนเลยครับตัวหนังตัดมาที่สถานีซึ่งทั้งจิมวูดดี้และแฟนของเขาทุกคนอยู่ที่สถานีนี้กันหมดเลยนะครับและทุกคนก็ถูกเรียกให้ไปรวมตัวกันและพวกเขาก็ได้รู้ว่าตอนนี้ทีมสำรวจของลุคได้ถูกพายุโจมตีลุคได้ส่งวิดีโอมาที่สถานีเขาบอกว่าทุกคนเนี่ยได้ตายไปจนหมดแล้วเหลือรอดแค่เขาคนเดียวเท่านั้น แล้วจากนั้นสัญญาณวิดีโอก็ขาดหายไป จิมก็เลยเสนอกับหัวหน้าว่าเราต้องนำทีมลงไปช่วยลุคให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้แต่หัวหน้าก็บอกว่าการจะไปที่นั่นมันต้องใช้เวลาในการเตรียมการนานพอสมควรไม่งั้นทุกคนก็อาจจะตายกันหมดได้ จิมที่มีความรู้เรื่องดาวอังคารเป็นอย่างดี อีกทั้งยังเป็นคนที่ออกแบบภารกิจการบินทุกอย่างด้วย เขาก็เลยได้บอกหัวหน้าไปว่า เดี๋ยวเขาจะรีบปรับเปลี่ยนแผนการบิน และจะเตรียมทุกอย่างให้พร้อม แล้วจะมาเสนอแผนใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับ แล้วหัวหน้าก็โอเคตามนี้ แล้วพอวันต่อมาพวกเขาก็รีบขับยานออกไปจนเกือบจะถึงดาวอังคารแล้ว แต่แล้วในระหว่างทางมันก็มีหินอุกกาบาตขนาดเล็กพุ่งทะลุเข้ามาในยานทำให้ฟิลเนี่ยได้รับบาดเจ็บที่ฝ่ามือ แล้วมันก็ทำให้อากาศภายในยานเริ่มรั่วไหลออกไปแล้วด้วย วูดดี้จึงรีบปิดรอยรั่วนั้นโดยทันที แต่จิมก็บอกว่ามันยังมีอีกรูหนึ่ง ซึ่งต้องออกไปปิดจากด้านนอกเท่านั้น วูดดี้จึงได้ออกไปจากยานและขอให้คนในยานช่วยบีบของเหลวออกมาจากรูให้หน่อย เขาจะได้หารูเจอ แล้วในที่สุดเขาก็สามารถปิดมันได้ และยานก็กลับมาใช้งานได้ปกติอีกครั้งครับ วูดดี้จึงกลับเข้าไปในยานอีกครั้ง จากนั้นพวกเขาก็จะไปกันต่อแล้ว โดยที่หารู้ไม่ว่าไอ้พวกเศษอุกกาบาตที่ตกลงมาเมื่อกี้ มันได้สร้างความเสียหายกับท่อส่งเชื้อเพลิงด้วย และพอพวกเขาเร่งเครื่องยนต์ ไอร้อนจากการเผาไหม้ก็ได้ทำให้เชื้อเพลิงที่รั่วไหลออกมาจากท่อส่งได้เกิดระเบิดขึ้น แล้วแรงระเบิดก็ได้ทำให้ส่วนท้ายของยานได้เกิดความเสียหายอย่างหนัก มันพังไปจนหมดเลยครับ และยานของพวกเขาก็คงจะลงจอดที่ดาวอังคารไม่ได้แล้วแน่ๆ เพราะว่ายานใกล้จะระเบิดแล้วครับ พวกเขาจึงได้สละยานของตัวเอง แล้วจากนั้นก็ใส่แค่ชุดอวกาศของตัวเอง แล้วก็ลอยออกไปจากยาน และสิ่งที่พวกเขาต้องทำต่อไปเพื่อให้ตัวเองรอดตาย พวกเขาต้องไปให้ถึงยานที่มีชื่อว่ารีโม ซึ่งเป็นยานที่คอยโคจรอยู่รอบๆดาวอังคาร และตอนนี้มันก็อยู่ตรงหน้าพวกเขาแล้วด้วย แต่ปัญหาก็คือยานลำนี้มันโคจรและเดินทางค่อนข้างเร็ว พวกเขาไม่สามารถตามมันได้ทันแน่นอน วูดดี้เลยตัดสินใจจับสายโซ่ไว้ในมือ แล้วปล่อยออกซิเจนออกมาจากชุด เพื่อที่เขาเนี่ยจะได้พุ่งไปข้างหน้าได้ แต่ด้วยความที่เขาพุ่งแรงไปหน่อย และค่อนข้างเร็วด้วย เขาสามารถเกี่ยวโซ่ไว้กับยานได้ แต่ตัวเขาไม่สามารถเกาะยานไว้ได้ครับ แล้วเขาก็ได้ลอยเคว้งไปในอวกาศ และชุดของเขาเองก็ไม่เหลือออกซิเจนอีกแล้ว เขากำลังจะตายในเร็วๆนี้ครับ แล้วพวกเขาที่เหลือทั้งสามคน ก็ได้ใช้โซ่ที่วูดดี้เกี่ยวเอาไว้กับตัวยาน และพาตัวเองไปจนถึงยานรีโมได้แล้ว พวกเขากำลังจะเข้าไปในยาน เพื่อที่จะขับยานรีโมเนี่ยไปช่วยวูดดี้ให้ได้ แต่เทอรี่แฟนของวูดดี้นั้น เธอรอไม่ไหวครับ เพราะว่าวูดดี้กำลังจะขาดใจตายแล้ว เธอก็เลยได้ปล่อยไอพ่นออกมาจากชุด เพื่อพาตัวเองไปหาวูดดี้ แต่เธอก็ไม่สามารถที่จะไปถึงตัววูดดี้ได้ เพราะว่าออกซิเจนในชุดของเธอก็กำลังจะหมดแล้วเหมือนกัน แต่เธอก็ไม่ถอดใจนะครับ เพราะว่าเธอเนี่ยเป็นแฟนของเขาและเธอก็รักมากด้วย เธอได้ยิงปืนโซ่ไปที่เขา แต่สายเนี่ยก็ยาวไม่พอที่จะไปถึงตัวเขาได้ วูดดี้ได้บอกให้เธอเนี่ยกลับเข้าไปในยานซะ เพราะว่ายังไงเขาก็คงไม่รอดแล้วแน่ๆ แต่ว่ายังไงเธอก็ยังทำใจปล่อยให้แฟนเนี่ยตายไม่ได้อยู่ดีครับ แต่ว่าวูดดี้ที่ไม่อยากเป็นตัวถ่วงอีกแล้ว เขาจึงได้ถอดหมวกออก แล้วจากนั้นตัวเขาก็แข็งและได้ตายไปในที่สุดครับ เทอรี่จึงต้องกลับเข้าไปในยานด้วยความเศร้าโศกเสียใจ ที่ไม่สามารถช่วยวูดดี้เอาไว้ได้ แต่ถึงแม้ว่าจะเศร้าแค่ไหนจะเสียใจแค่ไหนพวกเขาก็ยังต้องไปช่วยลุกให้ได้ พวกเขาลงจอดที่พื้นดาวได้สำเร็จแล้วจากนั้นจิมก็ได้รีบเข้าไปดูข้างในยานและพบว่าข้างในยานนั้นยังคงมีออกซิเจนอยู่และที่สำคัญพอจิมได้เข้าไปข้างในยานเขาก็ได้พบว่าทีมของลุกเนี่ยได้ปลูกต้นไม้เอาไว้เยอะเลยครับจิมรู้สึกดีใจมากที่ได้รู้ว่าบนดาวอังคารนี้ก็สามารถปลูกพืชได้เช่นกัน แต่แล้วในระหว่างนี้อยู่ๆลุกที่แอบอยู่ในห้องนี้เขาได้เข้ามาทำร้ายจิมเพราะเขาเนี่ยดูเหมือนจะเสียสติไปแล้วนะครับและเขาก็ควบคุมตัวเองไม่ได้ด้วยแต่ฟิลก็ได้เข้ามาห้ามไว้เลยทำให้ลุกเนี่ยได้สติขึ้นมาอีกครั้งและเขาก็รู้สึกดีใจมากที่พวกจิมได้ลงมาช่วยเขาจนได้แต่แล้วความดีใจของลุกก็ได้เปลี่ยนเป็นความเศร้าโศกเสียใจแทนเมื่อเขาได้รู้ว่าวูดดี้นั้นได้ตายไปในขณะที่พยายามจะลงมาช่วยเขาครับ แล้วจากนั้นพอพวกเขาทุกคนตั้งสติได้แล้วจึงเริ่มคุยเรื่องงานกันต่อลุกได้เล่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นให้ฟังแล้วเขาก็ยังบอกอีกว่าเสียงแปลกๆที่ทีมของเขาได้ยินที่ภูเขานั้นพอเขาได้ตรวจดูแล้วมันเหมือนคลื่นเสียงของมนุษย์เลยพวกเขาเลยคิดว่าบางทีมันอาจจะมีสิ่งมีชีวิตบางอย่างซ่อนอยู่ในนั้นก็เป็นได้พวกเขาก็เลยได้ลองส่งหุ่นยนต์สำรวจเนี่ยไปที่นั่นดูแล้วอยู่ๆมันก็ได้เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันขึ้นเมื่อรูปปั้นขนาดใหญ่ที่เป็นหน้าคนมันได้เปิดประตูขนาดใหญ่ออกมาพวกเขาจึงได้ลองเข้าไปดูข้างในนั้นซึ่งข้างในเนี่ยมันเป็นพื้นที่ว่างเปล่าที่เหมือนจะไม่มีอะไรเลยนะครับแต่ข้างในนี้มันมีอากาศให้หายใจได้แบบปกติเลย แล้วอยู่ๆประตูก็ถูกปิดลงทำให้พวกเขาทั้งสามคนไม่สามารถออกไปได้และไม่สามารถติดต่อสื่อสารกับฟิลที่รออยู่ในยานได้ด้วย จากนั้นประตูอีกบานหนึ่งก็เปิดออกพวกเขาทั้งสามคนเลยได้เดินตรงเข้าไปด้วยกันแล้วก็ได้พบกับภาพระบบสุริยะจักรวาลซึ่งเป็นภาพจำลองเป็นเหตุการณ์ที่ดาวอังคารเนี่ยเคยถูกอุกกาบาตพุ่งชนโลกจนทำให้ดาวเนี่ยได้ล่มสลายไปครับ แล้วในระหว่างนี้อยู่ๆมนุษย์ดาวอังคารก็ได้โผล่มาและเล่าให้ฟังว่าในตอนนั้นพวกเขาได้ทำการอพยพสิ่งมีชีวิตทุกอย่างเท่าที่จะทำได้และได้อพยพออกไปจากดาวนี้จนหมดเลยแล้วก็จะมียานอยู่ลำหนึ่งที่พวกเขาได้ใส่ ดี เอ็น เอ ของพวกเขาลงไปด้วยแล้วยานลำนั้นก็ได้ไปตกที่ดาวโลกแล้วจากนั้นสิ่งมีชีวิตทุกสิ่งทุกอย่างก็ได้เกิดขึ้นมาจากยานลำนั้นที่พวกเขาได้ส่งไปแล้วมันก็เกิดการวิวัฒนาการมาเรื่อยๆจนเกิดมาเป็นมนุษย์นั่นเองแหมก็เป็นทฤษฎีที่น่าสนใจไปอีกแบบนะครับแล้วพอพูดจบมนุษย์ดาวอังคารก็ได้หายไปพร้อมกับห้องที่มืดลงไปด้วยเหลือไว้เพียงสัญญาณแปลกๆที่พื้นเท่านั้น ในระหว่างนี้ฟิลก็ได้ติดต่อมาหาทุกคนลุคก็เลยบอกให้ทุกคนเนี่ยรีบกลับออกไปจากที่นี่โดยด่วนเลยแต่จิมเขาไม่ยอมกลับออกไปด้วยเขาบอกว่าที่ที่พวกเขากำลังยืนอยู่ในตอนนี้มันก็คือยานของพวกมนุษย์ดาวอังคารที่กำลังนับถอยหลังเพื่อที่จะบินออกไปจากที่นี่เขาเนี่ยอยากที่จะบินไปกับพวกมนุษย์ดาวอังคารด้วยเขาอยากที่จะไปพบเจอกับสิ่งใหม่ๆและโลกใหม่ๆที่รอเขาอยู่นี่คือสิ่งที่เขาตามหามาทั้งชีวิตฉะนั้นเขาจะไปกับพวกมนุษย์ดาวอังคารด้วยครับ ลุคก็เลยได้เข้าใจในสิ่งที่จิมพูด พวกเขาจึงได้กล่าวลากัน แล้วลุคกับเทอรี่ก็ได้วิ่งออกไปจากที่นี่และรีบกลับไปที่ยาน แล้วจากนั้นลุค เทอรี่ และฟิล พวกเขาทั้งสามคนก็ได้บินออกไปจากดาวอังคารนี้ด้วยกัน แต่แล้วพวกเขาก็ได้เห็นว่ามียานอีกลำบินผ่านหน้าพวกเขาไป ซึ่งมันบินเร็วมากๆ และมันก็คือยานของพวกมนุษย์ดาวอังคารที่จิมเนี่ยอยู่ข้างในนั้นด้วยนั่นเอง แล้วตัวหนังก็จบลงไปเพียงเท่านี้เลยครับ เนี่ยแหละครับคือทั้งหมดของหนังเรื่องนี้ ผมว่าหนังเรื่องนี้มันค่อนข้างโอเคเลยทีเดียวนะครับ ฉะนั้นถ้าใครที่ยังไม่เคยดูเนี่ยก็ลองไปหามาดูกันได้นะครับ มันมีบางอย่างที่น่าสนใจอยู่นะ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูกันนะครับ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ สวัสดีครับ